สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อสองคนรักเก่าชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ และชาวธนูค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อสองคนรักเก่า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าที่จะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่าแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า Main Energy นะคะ Energy หลักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเนาะ Main Energy นะคะ ได้เป็นไพ่เดทค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ เป็นคน อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เนาะ ไม่รู้สึกว่า อืม คุณ หรือเขาคนนั้นนะคะ energy ตรงนี้หมายถึงการยอมรับการจบลงนะคะ แต่ แอบมีความหวังว่า สักวันหนึ่งนะคะ คนที่ ได้จบความสัมพันธ์ไปแล้วอ่ะ จะได้กลับมานะคะ ไม่รู้ว่านานสักเท่าไหร่ แต่ไม่รู้สึกว่าคุณมีความหวังว่าเขาจะมา ว่าจะได้เจอกันอีกอะไรประมาณนี้นะคะ อืม อันนี้ก็คือ main energy หลักนะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าทำไมนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้ถึงได้จบลงไปนะคะ เกิดอะไรขึ้น มีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เก้าดาบค่ะ ไพ่สี่ดาบนะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สี่ไม้เท้าอ่าไม่ใช่สี่ไม้เท้าสี่สี่ถ้วยนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาสาเหตุ ที่ทำให้คุณและเขาต้อง เ, เลิกลากันไป สาเหตุที่ทำให้ไพ่เดทเข้ามาเป็นไพ่ของ Main Energy นะคะในเดือนเมษายนนี้นะคะ อาจจะ เป็น สาเหตุมาจากหนึ่งนะคะ ความ ความไม่พออกพอใจ อืมสิ่งที่เราต้องการคู่ของเราให้เราไม่ได้ สิ่งที่เขาต้องการเราให้เขาไม่ได้ ความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ ปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นปัญหาที่ก้าวข้ามไม่ได้ อย่างเช่นนะคะ อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องราวของครอบครัว ครอบครัวเขาไม่ชอบเรา ครอบครัวเราไม่ชอบเขาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เกิดการไม่ยอมรับ เกิดการไม่ถูกอกไม่ถูกใจกันเกิดขึ้นนะคะ หรือนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะ ปัญหามันเยอะแยะมากมายนะคะ ปัญหาที่แก้ไม่ได้ ปัญหาที่ ไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ ไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปสักเท่าไหร่ หรือเราจะถกปัญหาในเรื่องนี้มากขนาดไหน แต่สุดท้ายแล้วมันไม่เจอทางออก มัน บางคนบอกว่าไม่มีหรอกปัญหาที่ไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ เอ้ย แต่ถ้าหากว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อ่ะ มันมีนะคะ มันมีนะ ปัญหาที่แบบแก้ไม่ได้ ก้าวข้ามไม่ได้ ก้าวล่วงไม่ได้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาวัฒนธรรมประเพณีนะคะ ครอบครัวสังคมของทั้งสองฝ่ายที่ เข้ากันไม่ได้นะคะ เพราะว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะคะนะคะ ความรักมันเป็นเรื่องของ มันโอเคคุณรักกันสองคนก็จริงแต่ แต่โลกนี้ไม่ได้มีคุณแค่สองคนนึกออกปะโลกนี้ยังมีสังคม หน้าที่การงาน หน้าตาความรับผิดชอบ อะไรต่างๆที่มันเป็นส่วนประกอบในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันก้าวเดินไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าหากว่ามันเข้ากันไม่ได้ หรือมันขาดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไป แน่นอนค่ะมันไม่เติมเต็ม แล้วความสัมพันธ์นี้จะมีปัญหา แล้วมันก็มีขึ้นมาจริงๆนะคะ บางคนแตกต่างกันในเรื่องราวของการงาน การเงิน สังคม ฐานะ อะไรต่างๆ เนาะ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงนะคะ อันนี้ก็คือสาเหตุนะคะ หรือสถานการณ์ต่างๆในอดีตที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไร ขอดูของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่าค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าของคุณคนนี้นะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ไพ่สิบดาบนะคะ ไพ่ควีนถือดาบนะคะ และเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาววันจันทร์นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ มันรู้สึกว่าคุณ คุณยังเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้ที่ต้องออกมานะคะ ความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่า ต้องต้องตัดใจต้องจบทั้งทั้งที่ก็ยังรัก ทั้งทั้งที่ก็ยังคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ นะคะ อืม พูดไม่ได้ take action ไม่ได้ ทักไม่ได้ ถามไม่ได้ เจอไม่ได้นะคะ คุณคิดถึงเขา คุณอยากทำทั้งหมดเลยที่ไม่บอกมาแต่มันทำไม่ได้ คุณได้แต่อยู่นิ่งๆเฉยๆในที่ของตัวเอง จัดการกับความรู้สึกตัวเอง เยียวยานะคะ กับ กับความเจ็บปวดที่ตัวเองได้รับ นะคะ อยู่กับตัวเอง เยียวยาตัวเองต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะ คุณคิดถึงเขาแหละนะคะ ถึงแม้ว่า คุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปแล้วอะแต่คุณก็ยังคิดถึง เราอาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรที่จะ เยียวยาหัวใจตัวเอง ถามว่าลืมได้ไหม ไม่ว่าลืมไม่ได้หรอก ยังไงก็ลืมไม่ได้นะคะ ยังมีการแอบสืบแอบส่อง อยากรู้ความเป็นไปของเขาอยู่เลย ดังนั้นมันลืมไม่ได้หรอกค่ะนะคะ ในเมื่อคุณก็ยังอยากรู้ว่าชีวิตเขาหลังจากนี้เป็นยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ชาวธาตุไฟนะคะ คนที่คุณคิดถึงน่ะนะคะ คนคนนั้นนะคะ คนรักเก่าของคุณที่คุณคิดถึงคนนั้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อคุณนะคะ มาดูกันนะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Wheel ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ The Magician นะคะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นชาววันพุธค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะเอ่อถามว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อคุณ ไม่รู้สึกว่าเขาก็คิดถึงคุณค่ะนะคะ เขายังอยากที่จะ รู้ความเป็นมาเป็นไป อยากรู้ว่าคุณทำอะไร อยากรู้ว่าคุณมีคนใหม่แล้วหรือยัง อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็พยายามที่จะ move on เหมือนกัน เขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากสื่อสาร อยากติดต่อนะคะ อยากพบ อยากเจอ อยากพูด อยากคุยนะคะ แต่มันเหมือนกับ คุณอาจจะเฟดตัวออกจากเขาไปแล้วอะค่ะ คุณอาจจะแบบเงียบจนเกินไปจนทำให้เขาคิดว่าคุณไม่อยากจะคุยกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ตัวเขาว่ายังอยากจะคุยกับคุณอยู่นะ ถึงเราจะไม่ได้เป็นคนรักกัน แต่เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาพร้อมที่จะ support คุณ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณในในช่วงเวลาหรือใน เรื่องราวอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ที่ที่คุณต้องการที่คุณต้องการความช่วยเหลือเขาเขาอยากจะเป็นคนนั้น เขาอยากจะอยู่ตรงนั้น เขาไม่ได้อยากจะตัด connection ไม่อยากจะให้คุณตัดเขาทิ้งไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ อืมมันรู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแนวโน้มนะคะ เอาคำสถานะความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ แนวโน้มในอนาคตความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงนั้นเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ สามดาบค่ะ ไพ่ The Empress นะคะ และเป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ เอ่อ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่า ไม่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 ได้บอกนะว่ามันจะเป็นอนาคตอันใกล้หรืออันไกล แต่อนาคตอะมันอาจจะใกล้หรือจะไกล อาจจะเกิดขึ้นเร็ว อาจจะเกิดขึ้นช้าก็ได้ แล้วแต่กรณี แล้วแต่ energy ของของแต่ละคู่ของแต่ละคน แต่ไม่รู้สึกว่าในอนาคตอะมันจะมีการกลับมา กลับมา แต่การกลับมานั้นน่ะ มันต้องดูด้วยนะว่าการกลับมา มันเป็นการกลับมาเพื่อที่จะขอโทษ หรือขอคืนดี มันมีสองกรณีนะ หนึ่ง คือกลับมาเพื่อที่จะขอโทษ ขอโทษ แล้วยกโทษให้กันและกัน แล้วต่างคนต่าง แยกย้ายไปในเวของตัวเอง ไม่มีอะไรติดค้างกันอีกแล้ว และอีกกรณีหนึ่งคือการกลับมาให้โอกาสซึ่งกันและกัน เคลียร์ปัญหา เคลียร์ความสัมพันธ์ แล้วกลับมาต่อสู้กันต่อ กลับมาแบบจับมือเดินหน้ากันต่อนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ Empress ไพ่ของคนที่เป็นหนึ่งเดียวในใจ เป็นคนคนนี้ที่แน่ใจแล้วก็มั่นใจที่จะแบบ คนเนี้ยต้องใช่คนเนี้ยอะไรเงี้ย แต่กรณีเนี้ยมันต้องมันต้องผ่านการ เคลียร์ใจ ผ่านการเคลียร์ปัญหาต่างๆก่อนนะ ไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะ เดินไปพร้อมๆกันได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะให้คำแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือ ถ้วยนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ และได้เป็นไพ่ The Sun ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ไพ่ทาโร่แนะนำว่าให้คุณคิดบวกกับตัวเองนะ ณ ปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีการพูดคุยนะคะ ไม่ได้มีการแบบ สื่อสารกันเกิดขึ้น แต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างอย่างมีความสุขมากที่สุดอะ ไม่รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้แบบแห้งเหี่ยวขนาดนั้น มัน มันมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาหาชาวธาตุไฟตลอดเวลา แต่เพียงแต่ว่าตัวคุณอาจจะ อาจจะไม่ได้เปิดใจนะคะ ไพ่บอกว่าเปิดใจได้นะ คุณไม่จำเป็นที่ต้องรอคนรักเก่าก็ได้ ถ้าหากว่าคนรักเก่าของคุณคนนั้นปัญหาที่ทำให้แยกจากกันไป มันเป็นปัญหาในเรื่องของความต่างที่ต่างกันมากๆ หรือปัญหาของคนรอบข้างที่เข้ามามีอิทธิพลนะคะ แล้วมันก้าวล่วงก้าวก้าวข้ามปัญหานั้นไม่ได้ ดังนั้นคุณกลับมาจัดการตัวเองนะคะ คุณกลับมารักตัวเอง ให้คุณค่าตัวเอง ให้โอกาสตัวเองเปิดใจได้ได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเราเปิดใจคบกับคนไหนแล้วเราจะต้องแบบเป็นแฟนกับคนนี้มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นการมันเป็นการ เปิดโอกาสตัวเองให้ได้รู้จัก connection ให้ให้ได้มีเพื่อนใหม่ นะคะ ถ้าหากว่ามันสามารถที่จะพัฒนาได้โอเค มันก็คือโชคของคุณ แต่ถ้าหากว่ามันพัฒนาไม่ได้ คุณก็ได้กัลยาณมิตรได้เพื่อนใหม่ ก็แค่นั้นเองนะคะ มองโลกในแง่บวกเข้าไว้ ให้โอกาสตัวเองด้วย รักตัวเองด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ